สวัสดีค่ะ พบกับ Katai Story นะคะ เห็นคิ้วโล่งๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนไปสักคิ้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านสักคิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ ร้านนี้นะคะ แต่ก็ดู Review นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ปีได้นะคะ เวอร์ไหมคะ ไม่เวอร์เนาะ เพราะว่าชอบดูนะคะ ดูกว่าจะตัดสินใจได้เนาะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็มีพี่นะคะที่ทำงานนะคะ เขาก็ไปสักมาเนาะ ซึ่งเราเห็นว่า เออ ชอบอะ แล้วก็แบบ แล้วก็ แล้วก็หาเพจร้านเขานะคะ แล้วก็ดูดูของมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อ่ะ วันหนึ่งเราตัดสินใจ ตัดสินใจคือเหมือนว่าเลือกทรงไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาทรงไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอวันหนึ่งเราตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ทำการจองค่ะ จองนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าจองง่ายๆนะคะ เขามีระยะเวลาในการเปิดจองด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ต่ายก็จองประมาณ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ตอนวันนี้นะคะ ก็วันที่ ห้า กันยายนนะคะ ก็จะได้สักแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เราก็จะได้คิวเข้ามาสักค่ะ ซึ่งมันนานไหม ก็ไม่นานนะคะ สำหรับต่ายเพราะว่า เอ่อ เวลาเดือนกว่าเนี่ย แต่ก็เวลานี้นะคะ ไปเตรียมตัวนะคะ เพื่อ เพื่อเนี่ยค่ะ เพื่อความสวยของเรานะคะ เรารอได้เสมอค่ะ โอเค เดี๋ยวต่ายจะไปใส่หมวกอันนี้นะคะ แล้วก็ลงยาชากันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ลงยาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยาชานี้นะคะ ก็จะมีความเย็นนะคะ แล้วก็ที่เราแรปไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเพื่อกันไม่ให้อากาศนะคะ เข้าไปโดนยาชาของเรานะคะ เพื่อจะให้ยาชานี้นะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีค่ะ อันนี้นะคะ ก็นั่งรอนะคะ นั่งรอเตรียมตัวขึ้นเขียงนะคะ แล้วที่นี่นะคะ ก็มีการออกแบบทรงคิ้วตามโหงวเฮ้งให้ฟรีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะให้ช่างดูด้วยนะคะ ว่าหน้าเรานะคะ เหมาะกับทรงที่เราเลือกไว้นะคะ หรือว่าให้ช่างออกแบบก็ตามเลยค่ะ ยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าเชื่อใจช่างอยู่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะทางร้านนะคะก็เปิดรับจองคิวสักคิ้วอยู่นะคะ ซึ่งจะได้คิวสักนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวานั่นเองนะคะ แล้วถ้าคิวเต็มนะคะเขาก็จะปิดรับเลย โอเค นอกจากร้านนี้นะคะจะสักคิ้วผู้หญิงแล้วนะคะ ก็ยังสักคิ้วของผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็มีต่อขนตานะคะ แล้วก็ฝังสีปากชมพูด้วยนะคะ เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ มาที่เดียวนะคะ สวยจบเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะต่ายก็จะมาโดนจิ้มคิ้วนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะโดนเข็มจิ้มที่ฟันนะคะ เพราะว่าโดนถอนฟันเนาะ เออเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการสักคิ้วกันนะคะ ว่าวันนี้ต่ายจะเจ็บไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงนะคะ ต่ายจะมาอัปเดตให้ดูเนาะ
ทำความสะอาดผิวก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะเช็ด
อืม
เมื่อกี้สำลีชุบน้ำเกลือนะ
อ๋อค่ะ
แอลกอฮอล์
อืม
ก็จะกันคิ้วด้วยนะ
อืมค่ะ
ดึงเม็ดลงนิดนึงนะคะ
ได้ได้อืม
หลับตาจ้า ก็จะกันคิ้วที่มันเกินจากทรงออกนะคะ คิ้วที่ตกเราจะต้องกันออกนะคะ คิ้วสั้น เป็นคนแบบคิ้วสั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> คิ้วแบบ พอกันในช่วงที่ตกออกก็คิ้วก็จะเหลือแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ
อืม
สักไปก็ต้องคอยกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กันอ่ะ ขนมันขึ้นมาเหมือนเดิมมันจะทำให้คิ้วไม่ได้รูปทรงนะคะ
อืม
พิมพ์ตาข้าง หลับตาค่ะ อันนี้ดูแบบไหนมาคะ
สไลด์ค่ะคุณหมอแม่
สไลด์สีฝุ่นนะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเหมาะเพราะว่าสไลด์สีฝุ่นนะทำได้ทุกคนนะคะ
อืม
เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ
อืม
แต่ถ้าลายเส้นเนี่ยหลับตาค่ะ จะแนะนำแบบคนที่แบบ ถ้าผิวมันเนี่ยทำไม่ได้
อ
นะคะ มันมันจะติดน้อย
ืม อืม
ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่คือมันจะติดน้อยค่ะ ผลลัพธ์หลังลอกมันหลังสักมันจะไม่โอเค
อืม อืมค่ะ ทำอะไรต่อนะคะ
กันคิ้วแล้วก็ออกแบบค่ะ
โอเคโอเค
ออกแบบใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้ขึ้นเขียงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเฉาะ เฮ้ย ไม่ใช่ กำลังจะสักนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างก็ทำความสะอาดคิ้วนะคะ แล้วก็กันคิ้วไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้ว
ออกแบบค่ะออกแบบ
ออกแบบคิ้ว นี่ อันนี้นั่นเอง อันนี้ก็ออกแบบตามโหงวเฮ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโงเ่เฮงก็คือคิ้วที่เหมาะกับใบหน้านะคะ
อืม
นะคะ หลักโงเ่เฮงก็คืออันดับแรกต้องเหมาะกับใบหน้าก่อนนะคะ แล้วโงเ่เฮงถึงจะดีค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคิ้วไม่ได้เหมาะกับใบหน้าแล้วแบบ เอ้ยนี่คือโงเ่เฮงนะนึกออกไหมคะอันดับแรกถ้าเกิดลูกค้าไม่มั่นใจนั่นคือโงเ่เฮงไม่ดีแล้ว
อ่า โอเคค่ะ อืม
อันดับแรกความโงเ่เฮงที่ดีต้องมาจากความมั่นใจก่อนนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของทุกคนก็จะตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ปกติค่ะ ระหว่างสักอาจจะมีรู้สึกแบบ แสบๆเล็กน้อยนะคะ
อ่า
แต่ว่าไม่เจ็บค่ะ
อืม
เวลาออกแบบเราจะใช้ดินสอสีดำเพราะว่าเราจะสามารถเห็นโครงที่ชัดเจนนะคะ
โอ้ ตื่นเต้นนะจะออกมาเป็นแบบไหนนะ
นะคะ อันนี้ตอนแรกนะคะ คิ้วจะตก คิ้วลูกค้าจะคิ้วตกนะคะอันนี้เราก็จะต้องยกโครงคิ้วขึ้นมานิดนึงเนาะเพื่อให้คิ้วแบบไม่ตกนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าคิ้วปัจจุบันนะคะ การสักคิ้วมันก็จะอยู่ได้แค่ประมาณสองปีโดยเฉลี่ยนะคะ สีอะค่ะ เพราะมันเป็นสีออร์แกนิกค่ะ
อืม อ่า
มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนจะเป็นพวกสีสักตัวอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
มันก็ทำให้เอ่อ สีมันก็ติดทนยันลูกบวชหลานบวชไปทีเนาะ
<laughs> ค่ะอันนี้มันก็จะจางไปเองใช่ไหมคะสี
ใช่ค่ะ ประมาณหนึ่งถึงสองปีก็จะเฟดออก
อ่า
แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวนะคะ อย่างถ้าคนผิวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะปีเดียว
อืม
ก็อาจจะหลุดเร็วกว่าค่ะ เพราะคนผิวมันมีการผลัดเซลล์ที่บ่อยกว่าคนผิวปกติ
อ่าโอเคค่ะ เราเป็นคนผิวแห้งมากเลย
ใช่จะติดทนค่ะ <laughs> แต่ว่า ผิวแห้งแต่ว่าเวลาดูแลหลังสักไปแล้วเนี่ยก็หลีกเลี่ยงพวกโทนเนอร์เนาะ
อืม
แล้วก็การขัดหน้านวดหน้าพวกนี้ก็มีผลทำให้สีจางเร็วไปอีกนะคะก็
อืม
ถ้าอยากให้สีติดทนก็หลีกเลี่ยงบริเวณคิ้วไว้นิดนึงนะคะ
อืม
ลืมตาสิคะ ลืมตาไว้ เวลาออกแบบมันจะดูใหญ่นิดนึงนะคะเพราะเวลาสักจริงๆแล้วเราสักด้านในโครงเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อ อันนี้มาร์คทรงคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ
ตื่นเต้น
นี่ก็เป็นเข็มนะคะ
เข็มค่ะ
ใช่ค่ะ เข็มใหม่นะคะ
อันนี้เราก็เตรียมลงสักได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เตรียมเตรียมสีแล้วก็ สักได้เลย
อืม
สีพีชบราวน์นะคะ อันนี้เป็นสีออร์แกนิกเห็นไหมคะ
อืม
organic pigment
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็จะทำให้เอ่อสีพวกนี้ก็อยู่ได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วก็ไม่อันตรายนะคะ
อืม
คือสีจะมีหลายยี่ห้อมาก แต่ว่าที่ช่วงนี้ที่ช่างเขาจะเอามาทำสีฝุ่นก็คือจะเป็นพวกสีออร์แกนิก สีแบบแบรนด์ แล้วแต่คนถนัดเนาะ มันก็จะมีหลายแบรนด์
อืมค่ะ อืม นี่ช่างนะคะ
จ้า
ช่างสวยไหมคะ นี่ดูคิ้วช่างค่ะ เป๊ะมาก <laughs> เราวันนี้นะคะ เราจะมาเป๊ะเหมือนช่างนะคะ
ไปกว่าไปเลยค่ะ
นี่ โอเคค่ะ ระหว่างรอผสมสีนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ต่ายก็ดูมานานแล้วเนาะ แล้วก็ทักข้อความไปทางไลน์นะคะ ถามข้อมูลประมาณสองรอบนะคะ กว่าจะตัดสินใจในการสักได้นะคะ
รออีกกี่เดือนคะ
<laughs> เดือนกว่าค่ะ <laughs> ต้องต้องจองคิวนะคะ ไม่จองคิวนะคะ ไม่รับทำนะคะ ที่นี่นะคะ นี่เริ่มลงแล้ว
การสักก็จะไม่ได้ทำลายผิวมากนะคะ จะสังเกตว่าจะไม่มีเลือดออกนะคะ
อืม
ระหว่างสัก
อืม
มีก็อาจจะแค่ซิบๆบางๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกไม่เจ็บนะคะ เบามาก แล้ววันนี้นะคะ แบบที่เราเลือกนะคะ นั่นก็คือคิ้วสไลด์สีฝุ่นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าสักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
สวยมากค่ะ จะไม่มีเลือดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะค่อยๆผลักสีลงไปเนาะ
อืม อืม
เราก็ต้องไล่สีเนาะ หัวจางหางเข้มนะคะ
อืม
ได้ดูมีมิตินะคะ ถ้าหัวกับหางเข้มเท่ากันนี่ก็โง่เฮงไม่ดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
โง่เฮงก็คือบางคนแบบเขียนคิ้วแบบหัวหางเข้มเท่ากันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ
อืม
นั่นก็คือโง่เฮงไม่ดีนะคะ เก็บรายละเอียดเล็ก สวยมากเลย เห็นไหม
อืมสวยค่ะ
อันนี้เป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เราจะเคลือบผิวไว้ลดการอักเสบนะ
อืมค่ะ
ที่เห็นมันๆนี่นะคะ
เป๊ะไหมค่ะสวยมาก
เป๊ะมาก
ตอนนี้นะคะเราก็สักเสร็จอยู่ที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ยยังนะคะ เดี๋ยวเราหมักสีนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วเราก็เช็ดออกก็สวยเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ต่ายก็จะได้คิ้วแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เราต้องสวยเสมอนะคะ สวยตลอดเวลานะคะ และคิ้วนะคะ นั่นก็คือมงกุฎของหน้า ไม่ใช่สิ และคิ้วนะคะ ก็คือมงกุฎของหน้านั่นเองนะคะ หน้าเราจะสวยนะคะ คิ้วเราก็ต้องปังด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็รอให้หมึกนะคะ ซึมเข้าไปนะคะ สองสาม นาทีเนาะ
เป๊ะมากนะคะ ปังปุริเย่
อืม
ลืมตาค่ะ ความแดงอาจจะมีนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนผิวแบบผิวบางอะนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ผิวผิวแดงง่ายนะคะ ก็จะแดงนิดนึง แต่ว่ารอยแดงประมาณสองชั่วโมงค่ะ
อืมค่ะ
มันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ
และรอยบวมอันนี้นะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ
อ่า
เดี๋ยวหมักลดบวมอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แป๊บนึงนะคะ รออีกนิดนึง ฉีดเปื้อน เพราะผิวเป็นคนแบบบางเนาะ
ใช่ค่ะ ขนาดแก้มยังเห็นเป็นเลือดเลย
อืม รอยแดงที่เพิ่งหายก็โอเคแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ ลดแดง แป๊บนึง ปังปุริเย่
<laughs> สวยค่ะ แทนแทนแล้วตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้สักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาสักนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะสำหรับความเจ็บนะคะ ถ้าให้ระดับห้านะคะ ก็ประมาณสองเท่านั้นเองนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็ราคาประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าคิ้วสไลด์สีฝุ่นนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ต่ายจะมา Review ให้ดูนะคะว่า เจ็ด วันนี้นะคะ คิ้วเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ และอันนี้นะคะก็คือคิ้วหลังสักนะคะ ก็คือวันที่สองนะคะ วันที่สองนะคะ อันนี้ก็เอ่อแต่ก็ออกไปเที่ยวอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อขอถ่ายใกล้ๆนะคะ ก็ยังปกตินะคะ อันนี้ยังไม่คันนะคะ ยังไม่ยังไม่คัน แล้วก็ยังไม่ลอกนะคะ นี่เลยค่ะ คิ้ว โอเค อันนี้คือวันที่สองนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าสดของต่ายนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้ว คิ้วของต่ายนะคะ ก็ยังไม่เกิดการลอกนะคะ ยังปกติอยู่นะคะ ก็ยังสวยเด้งอยู่เนาะ ในการทำความสะอาดหน้าของต่ายนะคะ แต่ก็จะล้างสบู่นะคะ ช่วงช่วงตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็ล้างสบู่ล้างน้ำในปกตินะคะ ส่วนตั้งแต่ตาตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ต่ายก็จะเอาสำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือทำความสะอาดค่ะ และลืมไม่ได้นะคะ ก็คือการทำความสะอาดคิ้วนั่นเองนะคะ เราสามารถเอาสำลีชุบน้ำเกลือเนี่ยนะคะ เช็ดคิ้วของเรานะคะ เพราะวันวันหนึ่งนะคะ เราเจอมลภาวะมากมายนะคะ เราก็ทำความสะอาดให้เขาบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าคิ้วเราจะเริ่มลอกหรือยังนะคะ คิ้วต่ายวันที่สี่นะคะ วันที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะลงครีมบำรุงนะคะ ตอนนี้คิ้วก็เริ่มเอ่อเริ่มลอกเป็นขุยๆนิดหน่อยนะคะ ยังลอกไม่เยอะนะคะ ก็จะเห็นได้ตรงมุมฝั่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทาครีมบำรุงกันนะคะ ก็จะเป็นครีมบำรุงนะคะ ที่ทางร้านให้มานะคะ ก็จะทาเช้าเย็นเลยนะคะ ทาบางๆเช้าเย็นนะคะ นี่เลย ทางคิ้วเลยนะคะ อ่ามันก็จะมันๆแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะโอเคเราทาอีกข้างนึงค่ะ นี่นะคะ ครีมบำรุง ตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ ยันหางคิ้วนะคะ โอเค ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะลอกเยอะหรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็คือคิ้วต่ายวันที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคิ้วก็เริ่มลอกเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ซึ่งจะลอกตรงหัวคิ้วนี้นะคะ ในการลอกนี้นะคะ ก็ไม่ได้ลอกเหมือนแบบว่าเยอะมากหรือว่าลอกแบบกลางๆนะคะ อันนี้ก็จะลอกเหมือนเป็นขุยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะต่ายก็ไม่ได้คันอะไรมากมายก็คือ เรียกได้ว่าเหมือนมันไม่คันเลยนะคะ มันลอกมันก็จะลอกแบบปกติมัน มันไม่คันเหมือนบอกฉันอยากจะเกาอะไรเงี้ยมันแบบ คันนิดๆเออแบบทนได้นะคะ แบบถ้าเกิดอาการคันเนี้ยแต่ก็จะเอามือปัดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเป็นมือที่สะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะติดเชื้อได้ วันนี้นะคะคิ้วของต่ายนะคะก็ครบ สิบห้า วันแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะต่ายก็เคยบอกว่าจะ Review นะคะ ให้ครบ เจ็ด วันนะคะ ก็จะมีบางวันนะคะ ที่ต่ายไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะคะ แต่ว่าก็จะมีรูปภาพมาให้ชมนะคะ ว่าวันนั้นนะคะ คิ้วต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งถ่ายวิดีโอไว้ไม่ครบนะคะ ต่ายไม่สะดวกจริงๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะต่ายจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะ ว่าคิ้วต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็วันที่ สิบห้า แล้วนะคะคิ้วของต่ายนะคะ ก็ ลอกหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สีก็ติดคงทนนะคะ ไม่ซีดไม่จางไม่แบบไม่เว้าไม่แหว่งนะคะ แล้วตอนลอกนะคะ เขาก็จะลอกเหมือนแบบเป็นขุยๆนะคะ ลอกตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ มายันหางคิ้วเลยนะคะ ไม่ได้ลอกเหมือนแบบว่าเออบางคนอ่ะ มันจะลอกเหมือนแบบบุดลอก ลอกเขาลอกไงอ่ะ ลอกเป็นแผงๆอ่ะเออแต่ก็ไม่แน่ใจอ่ะมันลอกอย่างนั้นอ่ะเนาะเหตุผลนะคะที่ต่ายเลือกสักแบบนี้นะคะ เพราะว่าต่ายเนี่ยเป็นคนคิ้วเล็กนะคะ แล้วก็ขนคิ้วน้อยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะต่ายก็เขียนคิ้วไปทำงานอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเขียนคิ้วอยู่บ้านนะคะ แต่ก็เลือกแบบว่าสักสไลด์สีฝุ่นนี่แหละมันเข้ากับหน้าเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเขียนคิ้วเบาๆนั่นเองนะคะ ร้านนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ดูที่อยู่นะคะ Facebook ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วราคานะคะก็ไม่แพงเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เข้าใจเรานะคะ แล้วก็พิถีพิถันในการทำมากๆเลย และสำหรับวันนี้นะคะ แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมนะคะ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ต่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ